ถือว่าแกมีฝีมือพอตัว ที่สามารถเอาแขนของฉันไปได้ สมกับที่เป็นอนาคตของซิกฮาร์ดแต่มันก็แค่นั้นแหละ ดูจากสภาพของแกในตอนนี้แล้ว มันเห็นได้ชัดเลยว่า แกเหนื่อยมากแล้วเพราะการโจมตีเมื่อกี้ ก็อย่างที่เขาพูด ฉันฝืนตัวเอง เพราะแผนเดิมของฉันคือการลอบฆ่ามันให้จบด้วยการโจมตีเมื่อกี้ เพราะงั้นตอนนี้ ฉันก็เลยเคลื่อนไหวร่างกายได้ไม่มากนะ แกเป็นผู้นำของที่นี่สินะ แกคิดจริงๆเหรอว่าหัวหน้าของฉันจะมาปรากฏตัวด้วยตัวเอง ในหมู่บ้านชั้นต่ำแบบนี้ ใครจะไปรู้กันล่ะ พวกบ้าอย่างแกทำอะไรแบบคาดเดาไม่ได้เลยสักนิด แกนี่มันปากร้ายเหมือนหน้าตาของแกเลยจริงๆ เรามาดูกันว่าแกจะขยับปากไปได้นานอีกแค่ไหน แรงของฉันยังกลับมาไม่เต็มที่ แต่ เขาก็ด้วย รับการโจมตีของฉันได้ด้วยเหรอ แกเก่งกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะ ถ้าการโจมตีแค่นี้ฉันยังรับไม่ได้ ฉันก็คงล้มเลิกที่จะเป็นนักดาบไปนานแล้ว ย่อ ถือเป็นคำพูดที่อดดีจริงๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงแม้ว่า Green Battle Phantom จะสามารถจัดการพวกเราได้ด้วยการโจมตีเดียว แต่เขากลับต่อสู้สูสีกับมันเลย ไม่ใช่แค่นั้น แต่เขายังใช้เทคนิคการปาดาบต่อเนื่องแบบเดียวกับฉันอีกด้วย ฉันนึกว่าฉันไล่ตามเขาทันได้แล้วซะอีก แต่เขาไม่แม้แต่อยู่ในระดับเดียวกับเด็กฝึกหัดทั่วไปเลยด้วยซ้ำ นั่นเป็นพลังที่แท้จริงของเขาสินะ สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นก่อนหน้านี้ เหมือนเป็นเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น แต่แค่นี้มันยังไม่พอหรอก พวกเขาอาจจะดูสูสีกันก็จริง แต่ลาออนไม่มีเวลาได้ฟื้นฟูแรงของตัวเอง และออร่าที่เขาเพิ่งใช้ไปตอนลอบสังหารเลย เขาจะฆ่า Green Battle Phantom ด้วยแรงที่เหลืออยู่ได้จริงๆเหรอ เราต้องเข้าไปช่วยลาออน เธอล้อเล่นหรือเปล่า เธอไม่เห็นเหรอว่า ฉันเองก็รับมือไม่ไหวด้วยเหมือนกัน เธออ่อนแอกว่าเราอีกนะ แล้วเธอคิดว่าเธอจะไปทำอะไรได้ ถ้าเธอเข้าไปแล้วพลาดโดนโจมตีแค่ครั้งเดียว เธอตายได้เลยนะ ไม่สำคัญหรอก ฉันนึกว่าเธอจะกลัว แต่เธอดูนิ่งกว่าที่ฉันคิดไว้เสียอีก หมายความว่าเธอเปลี่ยนไปหลังจากการติดตามลาออนงั้นเหรอ ฉันอายจริงๆที่ยังลังเล อย่างที่โนนันบอก เราต้องเข้าไปช่วยลาออน นี่นายลืมการโจมตีก่อนหน้านี้ไปแล้วเหรอ นายคิดว่าเราสามคนเข้าไปแล้ว มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือไง ถ้าอย่างนั้น ฉันก็ปิดตาตัวเองแล้วปล่อยให้เพื่อนต่อสู้อยู่คนเดียวไม่ได้หรอก เราเป็นนักดาบของซิกฮาร์ดนะ ฮ่า ไม่รู้ได้แล้ว ถ้ามีเรื่องอะไรแย่ๆเกิดขึ้น ก็รับผิดชอบกันเอาเองก็แล้วกัน มาลองเสี่ยงดูและลุยกันเถอะ น่าประหลาดใจจริงๆที่เด็กฝึกจะต่อสู้กับฉันได้นานถึงขนาดนี้พรสวรรค์ของแกเหมาะที่จะมาเป็นคนของอีเดนจริงๆแกชื่อว่าอะไร ลาออนซิกฮาร์ด เดี๋ยวนะหรือว่าแกจะเป็นสายตรงของซิกฮาร์ดดูจากสีผมและสีตาของแกแล้วมันทำให้ฉันสงสัยจริงๆดูเหมือนเลือดของราชาแห่งการทำลายล้างแห่งแดนเหนือจะไหลเวียนอยู่ในตัวแกอย่างเข้มข้นเลย ฉันขอคืนคำเรื่องเสนอที่จะให้แกมาเป็นเด็กฝึกแล้วกันถึงแม้จะเป็นแบบนี้ฉันก็ใช้ทุกอย่างเพื่อฆ่าแกซะ ไม่ว่าต้องเสียอะไรก็ตาม ฮ่า ย่า ไอเวนนี่ เขาเรียกกว่าเดิมซะอีก หรือว่าเขากำลังผลาญพลังชีวิตเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอีกฉันแทบต้านมันโดยใช้วงแหวนแห่งเพลิงไม่ไหวเลยแต่ฉันยังฟื้นฟูกำลังของฉันกลับมาได้ไม่เต็มที่ หืม มาท่า ย่า อึกแมลงตัวเล็กอย่างพวกแกกล้าดี เหอ เอ๋ ออร่าน้ำแข็งลมหายใจแห่งฤดูหนาว ตอนนี้แหละ ฮึบ เทคนิคการฟันดาบต่อเนื่องประกายแสงหน้าที่พางพายย่า อึก แกคิดว่าอุบายง่ายๆจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าแกกำลังดูถูกฉันมากเลยสินะ ถ้าแกไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับไอเวรชายผมบลอนด์นั่นแกคงไม่มีทางทำอะไรฉันได้ ใช่ก็อย่างที่แกพูดนั่นแหละการโจมตีนี้มันยากที่จะทำอะไรแกได้แต่ อย่างน้อยมันก็สามารถซื้อเวลาได้ ว่าไงนะ ย่า ไททันออร่า จุดสุดยอดรูปแบบอุกกาบาต มาดูกันว่าแกจะรับมือกับการโจมตีนี้ได้หรือเปล่าอีเดน เอื้อ อ่าไอเด็กเวน ย่าเอื้อ อ้า มาอะไรอย่างพวกแก ควรจะรู้จักที่ของตัวเองซะบ้างพวกแกคงไม่เข้าใจเลยสินะว่าการโจมตีสุดท้ายของพวกแกมันไร้ค่า มันไม่ได้ไร้ค่า อ๋อ ขอบคุณนะทุกคนฉันมีเวลาพอฟื้นฟูกำลังของตัวเองเพราะพวกนายเลย ฉันจะทำให้แน่ใจว่าโอกาสนี้ที่พวกนายเสี่ยงชีวิตมามันจะไม่สูญเปล่าแน่นอน ฝากทุกอย่างไว้ที่ฉันได้เลย <sighs> แกยังมีแรงเหลืออยู่อีกเหรอ แกมันตัวอะไรกันแน่ กินแบทเทิลแฟนทอมแห่งอีเดน แกควรจะภูมิใจที่ได้รับเกียรตินะ นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ฉันใช้เทคนิคนี้จัดการกับศัตรู ฉันคิดว่าฉันยังใช้มันไม่ได้ แต่ต้องขอบคุณการรับรู้ที่เกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้ ฉันเลยทำได้ เทคนิคการฝึกฝนเปลวเพลิงนับหมื่นสายลมแห่งเขตแดนที่ลุกโชน นั่นมันไฟอะไรกัน มันต่างจากก่อนหน้านี้ที่เขาใช้ สัญชาตญาณของฉันมันบอกว่าอันตรายมาก ไม่ว่ายังไง ฉันก็ต้องฆ่าเขาซะตั้งแต่ตอนนี้ให้ได้ ตายซะ ย่า เอื้อ